เป็นไงบ้างความรู้สึกล้าน sub แล้ว
ความรู้สึกอะโคตรดีใจเลยนะในชีวิตครั้งหนึ่งอะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำช่องแบบนี้เลยหาทางลงห้องหอยก่อน
เนี่ยเราไม่เคยกินอ่ะเราเลีย
ฮะอือหือคือเขาบอกว่าต้องกินกระเทียม
นี่เลย กระเทียมแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่พี่อย่าเพิ่งกินกุ้งกุ้งไม่ต้องกิน
คือกุ้งไม่ต้องกินก็ได้ กุ้งไม่ต้องกินก็ได้กินกระเทียมก็คุ้มแล้ว
ใช่ กุ้งให้ผมกินอ่ากุ้งผมกินอ่าพี่กินกระเทียม
จริงจริงหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยให้ลองลองชิมดู
อ่า
โอ้
อ่าอืมอืม
อืม
อืม อืมอืม อร่อย
เป็นไง
นี่จานดูอร่อยไหมอืม
เออรสชาติเข้มข้นนะ
อืมเป็นไงบ้าง
ดีอยู่ดีอยู่
ดี
ดี
เส้นเป็นไงเส้นเหนียวไหมอืม
เหนียวเหนียวกำลังดีแบบนุ่มอะไรเงี้ย สวัสดีโซเชียลใน YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะผมเราอยู่กันที่สตู My Mate Nate เนื่องในโอกาส ฉลองหนึ่งล้าน sub แต่ไม่ใช่ของผมนะผมอันนี้ผมฉลองให้กับโค้ชนายก่อนคือเรามาซ้อมกับโค้ชนายบ่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมศิษย์เลี้ยงอาจารย์อ่ะไหนๆแบบว่ารวยไงอยากฉลองอะไรแบบให้อาจารย์สักหน่อยวันนี้เราเลยเหมาโต๊ะจีนนะครับผมจากหมูหันสองพี่น้องแต่ไม่ใช่แค่หมูหันนะเราเหมามาทั้งโต๊ะจีนเลยนี่ถ้าเชิดสิงโตได้นี่กูจ้างมาแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือมาทั้งโต๊ะเลยนะมาแบบว่ายกเซตมาเลย ก็เดี๋ยวเราจะ กินในห้องเนาะเดี๋ยวไปหาตามหาเจ้าของร้านซับก่อนนะครับเดี๋ยวไปตามล่าหาคนได้ก่อน แถวนี้เราเราเชิญเราชวนพี่วิทย์มาด้วยนะ
ครับผม
เชิญพี่วิทย์มาด้วยฉลองหนึ่งล้าน sub โค้ชนาย
อ๋อใช่ครับ
อ่านี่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 
มาแล้วเจอเจ้าของช่อง
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เจ้าของหนึ่งล้าน sub นะผมวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็รู้สึกดีใจเพราะว่ามันจากช่อง YouTube ที่เราไม่คิดว่าจะสร้างมา
อ่า
มันก็สร้างมาถึงหนึ่งล้าน subscribe ก็ดีใจมาก
แล้วนี่ดีใจไหมนี่ เราเหมาโต๊ะจีนมาให้เลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้คือสั่งปิดร้านเลย
โอ้สั่งปิดร้านเลย
เอาโต๊ะจีนมาเลย
คือร้านเขาสั่งปิดจะมีกี่โต๊ะก็ปิดเลย
ปิด ปิดปิดเลยวันนี้
เราคือจ้างมากี่โต๊ะ
อ่า โต๊ะเดียว เอากินคนเดียวไง
เออได้ได้
เป็น private ไง
โอ้คือ
นี่ก็คือเดี๋ยวเขาจะจัดเอาพวกโต๊ะเก้าอี้เข้าไปให้
ได้
เรามีหน้าที่กินอย่างเดียว
ตอนผมถึงหนึ่งล้าน subscribe แล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ยงอ่ะอีกไม่นานน่าจะถึงเดี๋ยวรอดูว่าผมจะเอาอะไรเป็นเซอร์ไพรส์พี่ยง
แล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวตอนที่จัดเสร็จก่อนเดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้างให้เรากิน
ได้ครับได้ครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ก่อนที่เราจะไปกินฉลองกันนะครับผมก็ช่วงนี้ก็คือเรายังออกกำลังกายอยู่เป็นประจำนะมีการ cardio คุมอาหารนะครับผมเพื่อเป็นการดึงไขมันเก่ามาเป็นพลังงานแล้วก็ลดการสะสมของไขมันใหม่นะผมเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นี่ค่อนข้างกินเยอะเหลือเกินเนาะอย่างนี้ที่เราจะไปกินก็โต๊ะจีนนะค่อนข้างหนักหนาเลยเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม SMILEMATCHA กินควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะครับผมสนใจสั่งซื้อจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคก็เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม เป็นไงครับอาหารวันนี้
สุดยอดมากสุดยอดมาก
เหมาะสมกับหนึ่งล้าน subscribe ไหมครับ
โอ้ยเหมาะสมรอสองล้านได้เลย
อ่ะ แต่ว่าจริงๆคลิปนี้ที่เราถ่ายตั้งแต่โค้ชนายตอนหนึ่งแสน
ยิ่งใหญ่
sub นะ
เออใช่พี่
คือรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะต้องล้าน
วันหนึ่งต้องล้านใช่คือ
เออเราเลยถ่ายล่วงหน้าเลย
ถ่ายลงน้ำไปหน่อย
เออ
ล่วงหน้าไปนาน
ก็วันนี้เราสั่งมาจากหมูหันสองพี่น้อง
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราให้เจ้าของร้านมาแนะนำเมนูไหม
แนะนำได้เลยพี่
อันนี้เราไม่ได้เหมาเฉพาะโต๊ะจีนมานะเหมาเจ้าของร้านมาด้วย
เออ โอ้โห
โอ้
แบบว่ามาเสิร์ฟเป็นเมนูเลยเจ้าของร้าน
ใช่มาครับมาเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ได้ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวให้แนะนำเมนูหน่อยครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับผม
ก็อันดับแรกก็หมูหันแบบต้นตำรับ
อ่า
นะครับก็กินเฉพาะหนังกรอบๆส่วนตัวเนี่ยเราอบสุกมาให้แล้วก็ทาเครื่องเทศมาให้เราด้วย
อืม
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 ก็กินหนังเสร็จก็สามารถทานตัวได้ทั้งตัวเลย
อ่
ครับ
ครับผมด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาเก๋าผัดชา
า
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นคอหมูย่าง
อืม
อันนี้ก็จะมีปลาหมึกย่างขาห่านอบบะหมี่แล้วก็เส้นหมี่เหลืองผัดกระเฉดครับอันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมและอันนี้ก็เป็นปลากระพง
ครับ อ่า ครับผม
ปลา
เผา
อืม
กระพงเป็นอันนี้คนนายชอบ
เกลือ
ใช่ใช่ใช่ปู
ปูผัดผง
อะไรอ๋อผง
ผัดปูผัดผงกะหรี่
คนนายชอบกะหรี่
ชอบปู
อ๋อชอบปูอ๋อชอบปูชอบปูแล้วก็มีอันนู้นอันนู้นจะ
อันนั้นจะเป็นอ่ากุ้งผัดพริกไทยอันเป็นเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือผมพูดผิดอ่าใช
อ่าใช่อ๋อ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่เจ้าของร้านแล้วมึงออกไป
่
มึงไม่ใช่เจ้าของร้านแล้วมึงตัวปลอม อันนี้คือสั่งมาจากหมูหันสองพี่น้อง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้คือยังไงถ้าสมมติว่าคนอยากจะสั่งของเราเป็น Delivery ใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับ
มีอะไรแบบแนะนำที่แบบต้องสั่ง
ก็ตอนนี้เรามีเป็นชุดโปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
ก็จะมีหมูหันหนึ่งตัว
ครับ
อ่า
อ่า
มีเส้นหมี่ผัดกระเฉด มียำสามกรอบ
อืม
มีปลาหมึกย่าง
ครับ
มีปลาเก๋าราดพริก
อืม
อ่า
ครับผมอยู่ในเซ็ตหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ เป็นเซตที่เราเคยสั่งมาถ่ายกันครั้งที่แล้วหนึ่ง
อืม
ใช่ครับซึ่ง
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้
ครับผม
มีหลายอย่างนะมีเยอะมากใช่
หลายอย่างคือไอหมูตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาท
อืม
อ่า
คือเพิ่มอีกประมาณสามร้อยนิด
ก็จะมี
ได้เยอะมาก
ๆคือเพิ่มเพิ่มอีกเป็นทั้งหมดห้าอย่าง
อาหารมาอีกสี่อย่าง
แล้วก็นำเนื้อไปทอดให้ฟรีด้วยก็เป็นห้าอย่าง
อ
ครับ
เออื
ม
ครับ
แต่ว่าค่าขนส่งก็คิดตามระยะทาง
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือเปิดทุกวัน
ใช่ครับ เปิดทุกวันครับ
จันทร์ถึงอาทิตย์
ครับผม ตอนนี้เราเลื่อนเวลามาเปิดเป็น
อืม
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
อื
โอ้โหสิบเอ็ด
ม
ครับผม
โมงเช้าถึงสามทุ่ม
นะ
โอเคก็เดี๋ยวขอบคุณมากๆครับผม
ได้ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับเอาเอาไหนก่อน
โอ้โหนี่ ไอ้นี่ก่อนเลยอันนี้เป็นแบบโอ้โหเจ้าของ
โอ้
signature
ยผมเปิดเลยใช่ไหมโอเค
เออ
เออ
ต้องสั่นหรือมีดไหม
เอาเลยครับเอาเลยก่อนเลย
เอาไหนเอาไหนจิ้มน้ำจิ้มนี่นะนี่
ซีฟู้ดผมก็ชอบนะ
อือหือ
เออเป็นไง
อื้อหืออร่อยมาก
กรอบกรอบไหม
ดีไหมกรอบปะ
โคตรกรอบ
ผมลองนี่ก่อนเลย
อ่า
นะขอขออนุญาตครับ
คือเขาบอกว่าต้องกินกระเทียม
นี่เลย กระเทียมแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่พี่อย่าเพิ่งกินกุ้งกุ้งไม่ต้องกิน
คือกุ้งไม่ต้องกินก็ได้ กุ้งไม่ต้องกินก็ได้กินกระเทียมก็คุ้มแล้ว
ใช่ กุ้งให้ผมกินอ่ากุ้งผมกินอ่าพี่กินกระเทียม
จริงจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
จริง
เจ้าของบอกว่าอันนี้เขาขอกลับบ้านเลยนะ
เออใช่เหรอกระเทียมกระเทียมนี่แนะนำใช่ไหม
ใช่ อ่าเป็นไง
คุณนายผมบอกเลยคุณนายต้องเนื้ออย่ากิน
ใช่ผม
ไม่เนื้อกุ้งนี่นี่
ผมเคยกินแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ผมว่ากระเทียมเนี่ยรสชาติโคตรกลมกล่อมแล้วก็ความหอมของพริกไทยขึ้นมาฟุ้งเลยอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
แต่หอยนางรมโคตรโคตรตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่มาก
อืม
อืมอร่อยว่ะ
นี่เลย
อร่อย
ใหญ่เลยอืมหาทางลงห้องหอยก่อน
เนี่ยไม่เคยไม่ชอบเราไม่เราไม่เคยกินอ่ะเราเลีย
มันจะติดเหลืองนะพี่
นะเราเลีย อ่าไหนไหนเห็นแล้วนั่นนั่นเห็นแล้วเลียแล้วอ่านั่นน่ะ
ฮะ อือหือ
อืม
อือหือ
เป็นไงบ้าง
เฮียหอยเต็มปากพิวิทย์ถามเป็นไงบ้าง ให้กูตอบยังไงวะ
ตัวโคตรใหญ่ สุดยอด
เฮ้ยถามโค้ชนายก่อนอันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านซับแล้ว
ความรู้สึกอะ โคตรดีใจเลยนะคือ ในชีวิตครั้งหนึ่งอะ อายุประมาณยี่สิบสามหรือยี่สิบสองเนี่ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำช่องแบบนี้เลย
อันนี้ทำช่องมากี่ปีแล้วนะ
สองปียังไม่ถึงปีปีแปดเดือน
อืม
ประมาณปีแปดใช่
เร็วนะ
เยี่ยปีแปดเดือนหนึ่ง
เร็วนะ
ใช่
ล้านซับ
หนึ่งร้อยซับไวมาก
มันก็มันคือมีพี่เนทช่วยผลักดันด้วยอีกทางหนึ่งใช่
อืม
อันนั้นก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าสังเกตดูหลังๆนี่ช่องโค้ชนายนี่ติดเทรนด์บ่อยมาก
ครับ
อืม
ใช้ใช้ของป่ะเล่นของป่ะเนี่ย
ก็ ไม่รู้นะมันคือมันขึ้นมาเองนะพี่
มี เคล็ดลับไหมสำหรับคนที่แบบว่าทำ YouTube
ทำด้วยใจอย่างที่พี่ยงเคยบอกผมอ่ะคือพี่ยงทำเพื่ออะไรตอนแรก
อยากแดกฟรี
ใช่ แล้วอย่าไปคิดถึงเงินถ้าเกิดคิดถึงเงินปุ๊บมันจะซีเรียสแหละ
อืม
เราก็ผมก็ไม่คิดถึงเงินแต่ตอนนี้คิดถึงเงิน
เห็นไอ้ไอ้ไอ้นี่พูดได้ไงพอตอนหลังมาซ้อมมวยนี่มันทำไมเดือนนี้ยอดน้อยวะ ทำไมเดือนนี้ยอดน้อยวะเฮ้ยเดือนนี้ยอดพี่เท่าไหร่วะ
ใช่มันก็พูดคุยนิดๆหน่อย
อืม
อ๋อ
ๆแต่มาถึงขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว
แต่ว่าในในช่องก็จะเป็นแบบว่าแนวโค้ชนายเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นเลยใช่ครับ
เหมือนแบบเป็นนักมวยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ทำเกี่ยวกับ รอบๆตัวที่เกี่ยวกับมวยแล้วก็เอามาประยุกต์เอาว่าเหมือนแบบจะเอามวยไปทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมอย่างนี้ได้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ ก็ทำให้มันแบบแตกต่างจากคนอื่น
อ๋อ
กินหูเลยกินหูเลยเนี่ยหู
อืม
น่ะสายตาดีนะกินหูอ่ะ
พี่เด็ดเลยนะ
อืม
กรอบจริงขออนุญาตครับ
เอาเลย
อืม
อร่อย เฮ้ยเนี่ยดูดิแล้วแม่งแบบแม่งไม่ค่อยมีมัน
ใช่
ไม่มีเลยไม่ติดมันเลย
เออนี่คือแบบว่า
เพราะ
วันนั้นที่เราไปลอกกันเองนี่ทำไมมันบัดซบอย่างนั้นวะ นะ ช่องพีวิทกี่ซับแล้ว
ตอนนี้สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดกว่าอืม
อืม
อืม
ก็ค่อยๆทำไปเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมฉลองหนึ่งล้าน sub กับพี่ก่อนเลย
อืมครับ
แล้วไว้เดี๋ยวพอคลิปหนึ่งล้าน sub แล้วเราค่อยมาปล่อยรวม
โอเค
ดีไหม
กินไหวไหมเนี่ยดู
ถ่ายเก็บไว้ก่อน
เอาจริง
เฮ้ยผมต้องลองนี่ดีกว่า
ไหนอ่ะอันนี้
ผมผมเคยไปกินอีกร้านหนึ่งมา ผมบอกเลยว่ารสชาติมันสุดยอดมาก
อ่าเราดูร้านนี้เป็นไงมันต้องรสชาติยังไงถึงจะอร่อย
รสชาติถูกปากผม
บรรยายบรรยายให้ฟังหน่อย อืมเป็นไงเส้นยาวด้วยเหนียวด้วย
ป้อนโค้ชนายได้ไหม อ่ะโค้ชนาย ให้ลองลองชิมดู
อ่า
โอ้
อ่าอืมอืมอืม
อืม
อืม
กินลำบาก
อืม อืม
เป็นไง
อืม อร่อย
เป็นไง
วิจารณ์ดูอร่อยไหมอืม
เออรสชาติเข้มข้นนะ
อืมเป็นไงบ้าง
ดีอยู่ดีอยู่
ดี
ดี
เส้นเป็นไงเส้นเหนียวไหมอืม
เหนียวเหนียวกำลังดีแบบนุ่มอะไรเงี้ย เอาแล้วเอาแล้วมึง
พอแล้วพอแล้ว
มึง
ใจ
มึงรีวิวไม่ดีมึงไม่ได้ออกแล้ว
ได้ไม่ได้ออกแล้วตอนนี้
มึงรีวิว
โอเค
มึงรีวิวไม่ดีมึงไม่ได้ออกแล้ว ผมชอบกินตีนมาก
อืม
เป็นคนชอบแดกตีน
เป็นไง
มันแห้ง ใช่ไหมที่ว่าเรากินมันต้องแบบว่ามันต้องมีแบบน้ำๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องถามคนต้องถามคนทำ
ปกติถ้าเป็นที่ร้านมันจะฉ่ำๆมาหน่อยนี้เส้นมันดูดน้ำหมดแล้วเพราะว่ามันชั่วโมง
อื
อื
กว่าสอง
ม
ม
ชั่วโมงแล้ว
คือจริงมันก็มีอะนะ
ใช่
มีน้ำ
อืม
คือมันเหมือนมาม่าที่มันอยู่ในน้ำน้ำมันก็ดูดจนเส้นตึงแล้ว
จุกจิกอยู่
ไงชีวิตชีวิตว่าเป็นไง ถูกถูก
รสชาติมันอยู่ที่เส้นดีดีครับก็คือ
อืม
รสชาติมันเข้าเส้นดีหมายถึงเส้นมันดูดน้ำเข้าไปแล้วมันก็มีรสชาติที่กลมกล่อมที่เส้นอะ
อืมเฮ้ยชีวิตเราต้องกินหมูหันกับหมั่นโถเดี๋ยว
ลองเลยครับ
ผมจะบอกว่าหมั่นโถที่นี่ก็ อร่อยนะ
คนไหนด้วยคนนายมาเลยครับอืมคนนายลอง
ผมกำลังจับหอยพี่มันถูมาเนี่ย
<laughs> งั้นผมขอก่อน
อืมอืมอืม
แต่ผมชอบหมูหันมากเลยหมูหัน
อืมร่มหอยหอย
อืม
หอยอร่อย
หอยอร่อย
โคตรสด ผมกินหลายๆบริษัทและหลายๆร้านมา
อืม
มันจะมีกลิ่นคาวคาวมาก
อืม
อืม
แต่เนี้ยแทบไม่มีกลิ่นคาวที่ขึ้นจมูกเลยนะมีแต่กลิ่นแบบว่าหวาน
อืม
อืมครั้งแรกที่เคยกินหอยแบบนี้
ชอบมากเลยหมูหัน
หอย
วันนี้ก็เราให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ
ใช่
จริงๆมันจะเหลืออาหารเต็มโต๊ะแต่ว่าถ้าจะดูหมดเนี่ยพวกมึงต้องนั่งดูกูประมาณสองชั่วโมง
ใช่กว่าจะกินกว่าจะบรรยายเสร็จ
อ่าก็โดยรวมแล้วดีเลย
อ่ะ
รสชาติแล้วก็ราคา
สุดยอด
ครับ
อันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าเราใช้บริการบ่อยมากไอตัวนี้คือสุดยอดมากๆแล้วก็มีจะฝากอะไรให้กับ
อืม
เอฟ ซี หน่อยไหม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ยงด้วยก็นี่เป็นช่องผมเลย <laughs> ก็แหละขอบคุณขอบคุณคนดูแล้วขอบคุณพี่ยงขอบคุณพี่วิทย์ด้วยครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับ
ที่มาร่วมดีใจกับผมผมก็จะทำคลิปให้มีมีสาระมากขึ้น
อืมทุกทีไม่ค่อยมีสาระ
<laughs> ได้โอเคก็ขอบคุณมากๆครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องพี่วิทย์ด้วย
ครับผม Big Muscle Go Away ครับ
ช่วงนี้เราก็เจอกันบ่อยนะ
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าเหมือนไม่มีใครครบอะ วันนี้คือ
ไม่มีใครครบ
ออกเป็นน้องไปไหนลำบากอะไรอย่างงี้
คอนเทนต์สวนๆหน่อยครับช่วงนี้
อ่าแล้วก็นี่ฝากร้านหมูหันสองพี่น้องไว้ด้วย
ร้อนมาก
อร่อยทุกอย่างไปสั่งซื้อได้จะทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้นะผม
อืม
อ่า Delivery ก็จันทร์ถึงอาทิตย์เลย สิบเอ็ดโมงถึง
สามทุ่ม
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 ครับผมแต่สั่งก่อนสามทุ่มเนาะ
อ่า ใช่สั่งก่อนสามทุ่มเพราะว่า
อืม
สองทุ่ม
ร้านนี้ร้านนี้เขา ขายดีแต่งกไม่จ้างคนเพิ่ม
อืม
ไม่
อ๋อ
รับออเดอร์ได้ช้าสุดเท่าไหร่ครับ
เจ้าของเจ้าของต้องมาหมุนเองแล้วตอนนี้
อ๋อ
หมุนหมุนไม่ทันแล้วแล้วจะมีจะมีลูกสมุนอยู่อีกหนึ่งคน
อืม อ๋อ
อืม
ก็จะมีสองเตานั่งหมุนกันอยู่สอง
อืม
บ้านเบิ้ลไม่กลับนี่เมียเริ่มบ่นแล้วนะ
เนี่ยหมดแล้ว
ที่ร้านสองพี่น้องนี่รับออเดอร์ช้าสุดเท่าไหร่ครับ
อ่าสองทุ่มสี่ห้า
สองทุ่มสี่ห้าเออก่อนสาม
โอ้ยหมุนหมูสิบห้านาที
อืม
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ไว้เทปหน้าจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับยินดีด้วยครับโค้ชนาย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>